ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ ก็เชื่อว่าช่วงนี้หลายคนน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราสังสรรค์หนักนะคะ มีแบบของกินเยอะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ก็อย่าลืมตัวช่วยตัวนี้นะคะ อย่างที่เอ็มโพสต์ออกไปครั้งก่อนว่าเราเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนเอ็มหนัก ห้าสิบสอง แต่ตอนโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งไปถึง ห้าสิบหก เลย แล้วก็เอาลงยากมาก เพราะว่าทั้ง work from home ทั้งอะไรแบบนี้เราขยับร่างกายน้อยนะคะ กินเข้าไปเยอะแต่เอาออกน้อยเนี่ยมันก็ไปสะสมนะคะแต่ว่าล่าสุดพอมารู้จักกับนี่เลยคู่หูคู่ซีสองคนนี้นะคะ ก็ทำให้เราตามภาพแหละลดลงไปถึงประมาณ ห้าสิบสาม กว่า แล้วก็เชื่อว่าเร็วๆนี้น่าจะกลับไปที่จุดเดิมได้นะนะคะ ตัวนี้มันช่วยเราเรื่องอะไรนะคะ จริงๆแล้วมันช่วยเอ็มหลายเรื่องเลย เรื่องแรกเป็นคนติดกาแฟ เพราะฉะนั้นกินกาแฟวันหนึ่งหลายแก้วมากๆค่ะ ซึ่งถ้าเรากินแค่อเมริกาโน่มันก็ไม่เป็นไรไง แต่กาแฟที่กินน่ะ เดี๋ยวก็ลาเต้ร้อน เดี๋ยวก็เอสเปรสโซ่เย็นอะไรอย่างเงี้ย นมข้นแบบเห็นเวลาเขาชงอ่ะ ครึ่งแก้วอย่างเงี้ย มันก็มาอยู่ที่ร่างกายเราแหละ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้มันช่วยให้ร่างกายเรามีพลังงาน เพราะฉะนั้นแบบ เอาจริงๆเรากินกาแฟไปน้อยมากนะ ก็หนึ่งประหยัดด้วย สองก็คือเราไม่ต้องไปแบบว่า อ้วนจากกาแฟแบบนั้นแล้วนะคะ ก็ลดลงไปได้เยอะมากเลย หลังจากที่รู้จักกับตัวนี้นะคะ มันจะเอาสิ่งที่สะสมในร่างกายเราที่มันไม่ได้ถูกเอามาใช้ไขมันเอยอะไรเอยนะคะ มาเปลี่ยนตรงนี้มาเป็นพลังงานให้ร่างกายเรามากกว่านั้นนะคะ มันยังมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยให้คาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไป ที่ปกติแล้วมันจะต้องไปเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล ที่หมอบอกน้ำตาลในเลือดเกิน น้ำตาลในเลือดเกินนั่นแหละ ที่แบบจะต้องคุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเนี้ย น้ำตาลพวกนี้มันมาจากไหน บางทีเราไม่ได้นั่งตักน้ำตาลกินนึกออกปะแต่ว่ามันมันน่าจะมาจากแบบเวลาเรากินแป้งๆอะไรเงี้ย แล้วแป้งมันไปเปลี่ยนแล้วมาเป็นน้ำตาลตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยให้ร่างกายอะดูดซึมน้ำตาลได้แบบช้า เออดูดซึมคาร์โบไฮเดรตได้ช้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดเราก็จะถูกคุมด้วยเจ้านี่นะจ๊ะ มากกว่านั้นมันจะช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญดีขึ้น อันนี้คือชอบมาก เพราะว่าเรา work from home ไง ใช่ป่ะ เราแบบขยับตัวน้อยแล้วแบบถึงจะต้องไปทำงานที่ออฟฟิศก็เหอะ ก็อยู่หน้าจอคอมอยู่หน้ามือถือตลอดเวลาเลยนะคะ ก็กินเยอะเอาออกน้อยมันก็ไปสะสม แต่ตัวนี้มันจะช่วยเผาผลาญ เรียกว่าตัวเดียวตอนเช้าเอาอยู่เลย เสร็จปุ๊บก่อนนอนจัดตัวนี้ไปเลย VS นะคะ VS เนี่ยมันจะช่วย เขาเรียกว่าให้เรื่องของน้ำตาลในเลือดอ่ะมันก็ช่วยด้วยนะ มันก็ช่วยด้วย แล้วมันช่วยลดความอยากอาหาร แต่สิ่งที่เอ็มชอบมากที่สุดคือกิน VS ก่อนนอนทีไรนะคะ ตอนเช้าตื่นมารู้เรื่อง สิ่งที่กินเข้าไปเมื่อวานนะ ที่ทำบาปทำกรรมไว้เมื่อวาน ตอนเช้ามันเอาออกให้ หมดเลย รู้เลยว่าหมดเลยจริงๆนะคะ นี่ก็ต้องจัดไป เพราะว่ามันไปทำให้ร่างกายเราอ่ะเบิร์นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระบบเผาผลาญเรา ระบบขับถ่ายเราทุกอย่างมันก็ผลพลอยได้ดีไปด้วยนะคะ อย่าลืมตัวช่วยสองตัวนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้ตรุษจีนนี้ปีใหม่นี้ทุกคนเนี่ยร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ